ตอนนี้เอก็ฉีดเสร็จแล้วนะทุกคน คือแบบหมอมือเบามากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอก็มาอยู่ที่เชอแตมคลินิกนะคะ เอกลุ้มใจเรื่องของริ้วรอย ซึ่งมันมาไวมากนะเอาจริงๆ คือแบบไม่กล้ายิ้มเลยอะดูนะ ตีนกาเต็มเลย วันนี้เลยต้องจัดโบท็อกซ์หน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ
ตรงที่เอจะมาฉีดโบท็อกก็จะมีบริเวณใต้ตานะคะ หางตาแล้วก็หน้าผาก
วันนี้เอมาฉีดตัวนี้นะคะ นาโบตะกล่องสีแดง
ที่นี่ของแท้เช็คได้นะคะ ดูข้างกล่องมันจะมี คิว อาร์ code นะคะ เราสามารถสแกนแล้วก็เข้าไปเช็ค serial number ได้เลยจ้า คุณหมอพร้อมแล้ว เอก็พร้อมค่ะ เริ่มกันเลย ไม่ต้องพึ่งยาชานะคะ ตอนนี้รู้สึกแค่เจ็บจิ๊ดๆแค่นั้นเอง
ฉีดเสร็จแล้วนะทุกคน คือแบบดูดิ แต่หมอมือเบามากนะคะ ก็เขามีนี่ด้วยค่ะ เอาไว้เบี่ยงเบนความสนใจของเราทำให้เรารู้สึกแบบอ้าวฉีดเสร็จแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้ใครที่แบบเริ่มมีริ้วรอย อยากแบบทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ ก็มากันได้ค่ะ ที่นี่มีโปรโมชั่นเด็ดๆ แล้วก็ใช้ของแท้ทุกตัวเลยนะคะยังไงก็มากันได้สำหรับวันนี้เอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย